จริงๆว่าจะอัดทีเดียวให้มันยาวเลยนะครับ แต่ว่าเผอิญฝนตกก็เลยต้องเบรกแล้วก็มาอัดใหม่ เอ่อ มาดูข้อนี้ต่อนะครับ คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่าเออเทอมบวกเสมอเนี่ยมันอยู่ไหน นะ หาเทอมบวกให้เจอเนี่ย จะเห็นว่ามีหนึ่งมีสองมีสามตัวนี่แหละครับที่เป็นเทอมบวก ทีนี้ตัวที่ง่ายที่สุดก็คือเทอมว่าเทอมบวกเสมอ x กำลังสองบวกสามเนี่ย คือเป็นเทอมบวกเสมอเพราะอะไรครับ เหมือนเดิมฮะ x กำลังสองแล้วก็บวกสามซึ่ง x กำลังสองน้อยที่สุดก็คือศูนย์ถูกไหมศูนย์บวกสามก็คือวงเล็บนี้ต่ำที่สุดคือสาม เราสามารถตัดออกแบบสบายใจครับ แต่ไอ้สองตัวนี้ครับไม่เป็น r บวกอยู่แต่ไม่เสมอ ตัวนี้เนี่ย เมื่อ x เป็นลบสามจะทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์ไง เมื่อ x เป็นห้าส่วนสองจะทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณา มันกับเครื่องหมายอสมการ เผอิญว่ามันมีเท่ากับถูกไหม ถ้าเราแทนลบสามลงไป ปุ๊บวงเล็บนี้จะเป็นศูนย์อสมการนี้จะจริง เงื่อนไขของเราก็เลยบอกว่าเออต้องเท่ากับสามด้วยนะ ถ้าเราแทนห้าส่วนสองลงไปวงเล็บนี้จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับค่าวิกฤตของวงเล็บนี้ เออแล้วก็มีเท่ากับไง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเงื่อนไขว่าเท่ากับห้าส่วนสองได้ด้วยนี่เป็นอย่างนี้นี่เองอันนี้ตัดไปแล้วสบายใจครับเทอมบวกเสมอ โอเคจากนั้นครับจากยูยูเยเยยูเยยูเยนี่ตัดไปแล้วเหลือแค่สองตัวนี้ครับ x บวกหนึ่ง x ลบแปดมากกว่าเท่ากับศูนย์ เหลือแค่นี้เอง ทีนี้เราก็คิดเหมือนเดิมค่าวิกฤตมีสองค่าคือลบหนึ่งแล้วก็แปดนะใส่บวกลบบวกใช่ไหม อ่า แล้วก็ยังไงครับช่วงบวกมากกว่าเท่ากับก็เอาช่วงบวกนี่นี่ สรุปคำตอบ ลบ infinity ลบหนึ่งปิด union แปด infinity แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างที่บอกไปว่าอย่าลืมเงื่อนไขไอ้ตัวข้างบนเนี่ยถ้าลืมแล้วก็ผิดนี่ไง เน้นไว้เลยว่าเอออย่าลืมนะ แล้วก็ union ลบสามกับห้าส่วนสอง union มันเข้าไป ก็ตามเรื่องครับ ปรากฏว่าคิดต่อนิดนึงครับว่าเอ้ยลบสามใช่ไหมลบสามมันอยู่ในนี้อยู่แล้วเหมือนลบหนึ่งไปทางซ้ายเนี่ยมันกินลบสามไปแล้ว เราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ แล้วห้าส่วนสองล่ะโอ้ห้าส่วนสองมันอยู่นี่นะแปลว่ามันยังไม่มีเราก็เขียนมันไปด้วยแล้วก็เรียงลำดับจำนวน ลบ infinity ลบหนึ่ง union ห้าส่วนสอง union แปด infinity นี่ไง เสร็จคำตอบก็เป็นเท่านี้แหละครับสำหรับข้อนี้ สิ่งสำคัญก็อย่างที่บอกก็คือพิจารณาดีๆว่าเราตัดมันออกเราต้องดูว่าเอ้ยมันเท่ากับหรือเราห้ามห้ามเท่ากับ อย่างเช่นข้อเมื่อกี้เนาะอยู่ไหน <laughs> อยู่นี่ นี่ห้ามเป็นแปดกับห้ามเป็นสาม อ่าเพราะว่ามันตัวนี้ไง แทนลงไปแล้วอสมการนี้ไม่จริงอ่าก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขดีๆ ทีนี้ครับต่อไปครับข้อรูปแบบนี้ คิดเหมือนเดิม หาเทอมบวกเสมอให้เจอครับ เทอมบวกเสมอก็คือ นี่ไงฮะ x ลบสองกำลังสองเป็นเทอมบวกแต่ไม่เสมอ เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มีปัญหาก็คือสองใช่ไหมเราก็บอกว่าห้ามเป็นสองห้ามเป็นสองตัวนี้ ซึ่งสองตัวนี้ห้ามห้ามลืมเด็ดขาด ตัวนี้เนี่ย ตัวสามตัวลบสามตัวหนึ่งตัวเจ็ดเนี่ยไม่เขียนก็ได้ เพราะเราเห็นหน้ามันอยู่เรายังเห็นมันปรากฏอยู่เห็นมันปรากฏเป็นค่าวิกฤตอยู่ แต่ตัวลบสองนี่ลืมไม่ได้เลยคำตอบเราจะผิด โอเคเอาตัดออกไปออกไปแล้วปุ๊บทีนี้ปัญหาอีกอันหนึ่งอ้าวตัวนี้มันไม่เป็นเทอมบวกเนี่ยทำไงดีล่ะ มันเป็นกำลังเจ็ดเออถ้าคิดง่ายๆ ก็คือถ้ามันเป็นเลขคี่ก็เหลือมันไว้ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเราโอเคเอาเอา basic basic ก็คือ x ลบหนึ่งกำลังเจ็ดเปลี่ยนเป็นกำลังหกกำลังหนึ่งไง แล้วกำลังหกก็เป็นเทอมบวกก็ตัดทิ้งไปถูกไหมเงื่อนไขเราก็ใส่ไว้แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่า เออ ไม่ใส่ก็ได้ เพราะเห็นหน้ามันอยู่ นี่ เห็นหน้ามันอยู่ไม่ใส่ก็ได้นะนี่ แต่ตัวนี้นี่ ตัวสองนี่ ลืมไม่ได้เด็ดขาด เพราะเราไม่เห็นหน้ามันอ่าแล้วเราจะลืมพิจารณามัน พอเสร็จบรรทัดที่สอง มาดูเส้นจำนวนเหมือนเดิมครับ ค่าวิกฤตมี สาม ค่า ลบสาม แล้วก็เจ็ด แล้วก็หนึ่งว่าไป บวกลบบวกลบตามเรื่องถูกไหมครับ น้อยกว่าเอาช่วงลบ อืม เสร็จละ ก็จะเป็นเส้นนี้ เห็นไหม เส้นนี้ แต่ว่าถ้าเราลืมใช่ไหม ถ้าเราลืมเงื่อนไขข้างบน เราก็ตอบเท่านี้ โอ้ ผิดทันทีเลย อย่าลืมครับ อย่าลืม เงื่อนไขข้างบนก็คือ นี่ห้ามสอง และห้ามลบหนึ่งลบสามเออลบสามลบลบสามหนึ่งเจ็ดเนี่ย ต้องเขียนไหม ไม่เขียนก็ได้ มันอยู่ในนี้อยู่แล้ว มันอยู่ในค่าวิกฤตอยู่แล้ว นี่ไง ห้ามสองอีกตัวหนึ่งนะ ห้ามสองปุ๊บสองมันอยู่ในช่วงนี้เนาะ เราก็เลยเว้นไปอย่างนี้ครับผม อ่า ก็เป็นลบ infinity ลบสามเปิด union หนึ่งสองเนี่ย เว้นสองไงเอาสองมาแบ่งตรงเนี้ยใช่ไหม แล้วก็สองเจ็ดก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะดูภาพใหญ่ๆนิดนึง อ่าอีกสองข้ออีกสองข้อปุ๊บ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้ล่ะ นี่ครับ เทอมบวกเสมอสามอันเลย แล้วมีเท่ากับ คิดเหมือนเดิมครับ ตัดทิ้ง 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 แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขว่า เป็นหนึ่งได้ไหม ได้ครับ เพราะเป็นเศษ เป็นสี่ได้ เพราะเป็นเศษ แทนลงไปอสมการนี้เป็นจริง เป็นแปดได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นส่วน เป็นอยู่ข้างล่าง ส่วนห้าเป็นศูนย์ นี่ไง เงื่อนไขก็จบ ตัด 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 เรียบร้อย เหลืออะไร เหลือหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าศูนย์ หนึ่งน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ อสมการนี้ไม่จริง แปลว่าที่เราแก้มาเสร็จเนี่ย อสมการที่เขาเขาให้เรามาเนี่ย คือหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ แสดงว่าไม่มี ดูตามนี้คือไม่มี อสมการนี้ไม่มี x เป็นเซตว่าง แต่คำตอบที่เราทำไว้ก็คือมีหนึ่งกับสี่ ถูกไหม นี่ไง เราก็ยูเนียนหนึ่งกับสี่ออกไป เผอิญว่าเซตว่างก็แปด มันก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน คำตอบของตัวนี้ก็เลยเป็นเซตของหนึ่ง สี่ ตามนี้ หรือเราจะคิดง่ายๆครับว่า เนี่ยกำลังคู่ กำลังคู่ กำลังคู่ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่มันยกกำลังคู่แล้วมันจะน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ มันเหลือเพียงอย่างเดียวก็คือเหลือแค่เท่ากับศูนย์นะ เหลือแค่เท่ากับศูนย์ เนี่ยฝั่งนี้ยกกำลังแล้วก็เท่ากับศูนย์เนี่ย แสดงว่า x ก็เป็นได้แค่หนึ่ง เป็นได้แค่สี่ สองตัวใช่ไหมถ้าคิดง่ายๆนี่นะ ถ้ามองตรงนี้ออกก็จบเลย แต่ถ้ามองไม่ออกเราก็มองว่าเออตัวเองเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์คิดตามระบบไปก่อน มันก็ได้คำตอบเท่ากัน โอเคเอาอีกอันนึง สุดท้าย โอเค ทั้งหมดนี้ก็มาจาก The Book นะเขาเขาทำไว้ดีหลายปีแล้ว ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ อันนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเฉยๆเนาะ แล้วก็บอกว่าเออเทอมบวกทั้งหมดเลย ก็ตัดทิ้งเหมือนเดิมครับ ตัดตัดตัด แต่ก็ห้ามเลยฮะ ก็ห้ามไอ้สามตัวนี้แหละ เพราะมันเป็นมากกว่าไง แทนลงไปแล้วมันไม่จริง ก็เลยต้องห้ามมันไว้ ตัดแล้วเหลืออะไรฮะ เหลือหนึ่งมากกว่าศูนย์ นี่อสมการยั่วเยี้ยแบบนี้เนี่ย เหลือเพียงแค่หนึ่งมากกว่าศูนย์ อ่า ก็แสดงว่า x เป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราลืมเงื่อนไขตัวนี้ เราก็จะตอบแค่นี้ มันก็จะผิดใช่ไหม แต่บังเอิญว่าเราไม่ลืมเราเล็งไว้แล้วครับ เราก็บอกว่าเป็นจำนวนจริงใดๆ ยกเว้น สามตัวนี้แหละครับ นี่คือคำตอบ อืม หรืออ่ะคิดง่ายๆ กำลังคู่ทั้งหมด ยกกำลังแล้วมากกว่าศูนย์ อ้าว อะไรก็ได้นี่จริงทั้งหมดแหละ ยกเว้นไอ้ตัวที่ทำให้มันเป็นศูนย์ก็คือลบสาม ลบเจ็ด แล้วก็ห้า เห็นไหม ถ้ามองตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น เพราะมันคือเรื่องจำนวนจริงไง ต้องมองตามความเป็นจริง โอเค ลาไปก่อน สวัสดี